อ่าครับผมขอขอบคุณนะครับบางบางหมัดนะครับ แล้วก็บางหลุนสตูลนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ อ่าเขาบังเอิญไปสนิทกับญาตินะครับ ซึ่งเขาจริงๆผมได้ความรู้จากเขาเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งส่วนหนึ่งเขาคือโดยเฉพาะบางหลุนนะครับเขาเคยทำงานอยู่ที่มาเลเซีย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ตกปลาพื้นบ้านอยู่ที่มาเลเซีย เขาก็มีข้อมูลนะครับ มาแบ่งปันแต่ตอนนี้เขามาถ่ายข้อมูลลงไปในจอ ซิมราดที่ผมเคยส่งไปให้เมื่อปีที่แล้ว ก็เลยให้ข้อมูลมาเพราะว่า ผมพยายามให้ข้อมูลตกปลาเพราะตอนนี้เขาอายุเยอะเขาหยุดไปแล้วก็เลยมาแบ่งปัน ข้อมูลเหล่านี้เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้าผู้ที่รับของทางผม นะครับ ผมจะจัดทำข้อมูลเหล่านี้ให้นะครับ ตรงนี้คงไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าทุกทุกอย่างเนี่ยผมเอาไปทำข้อมูลมาล้วนแล้วมีค่าใช้จ่ายล้วนแล้วมีเวลา สูญเสียเวลาไปทั้งสิ้น ซึ่งผมก็จะขอมอบสิทธินี้ให้ผู้ที่อุปการะช่วยเหลือ ในการรับอุปกรณ์ทางผมครับผม อ่ะรับรองครับครบกับผมแล้ว ผมเต็มที่ตลอด ผมเน้นย้ำคำนี้เลยนะครับ อ๋อนี่ครับข้อมูล ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลผมลองลองลองไล่ดูแล้วมันมีมีถึงมาเลเซียนะครับ แต่ว่าผมเองคงจะไม่ได้ไปนะครับแต่มาเลเซียมัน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 ไกลแล้วก็มันต้องมีการขออนุญาตเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งในหมายนะครับหนึ่งนอกเหนือจากคำว่าหมายเราต้องรู้ด้วยครับว่าในหนึ่งหมายนะครับปลามันกินกองไหนนะครับ ไม่ใช่ตัวทีปลากินในกองกองหนึ่งครับ มันจะกินตรงไหนของกองนะครับ น้ำไหลมาทางนี้ มันอาจจะกินตอนตกของกอง หรือมันอาจจะกินตะวันออกของกอง หรือในบางกองมันอาจจะกินน้ำลง เราควรมีการจดสถิติไว้ด้วยนะครับ แล้วเราต้องจำแนกได้ว่าในหนึ่งกองครับว่ามันจะเป็นดอน เป็นหลุม เป็นดาน เป็นกองจริงกองเทียม แต่ส่วนใหญ่ด้านนอกมันจะเป็นกองจริงนะครับ ซึ่งในกองจริงในบางฤดูกาลนั้นสำคัญมากนะครับ เราสังเกตเลยประเภทปลาก็จะเปลี่ยนไปในหนึ่งกองนะครับ มันจะเปลี่ยนไป ในบางฤดูกาลอาจจะมีปลาประเภทนี้เข้ามาแทน ในบางฤดูกาลอาจจะมีปลาอื่นเข้ามาแทน แต่ในบางครั้ง เอ๊ะทำไมเราเข้าไปว่ามีแต่หิน เนื่องจากเรามีการหาทรัพยากรทางทะเลทั้งกลุ่มนักตกปลา การหาปลาพื้นบ้าน ปลามงพื้นบ้าน ปลามงพาณิชย์ก็ตาม เราก็ใช้ประโยชน์จากทะเลร่วมกันทั้งนั้น นะ ผมจะไม่พูดแบ่งแยกตรงนี้เพราะว่าเราหากินกับทะเล แต่ในส่วนที่เรื่องของแนวของการมองกองครับ มันจะมีทั้งหลุมทั้งดอนทั้งดานในหนึ่งกอง เราต้องจำแนกแยกมาให้ได้ เหล่านั้นผมจะมีข้อมูลแนบไว้ให้พร้อมนะครับ ซึ่งข้อ ซึ่งข้อมูลนะครับกว่าที่ท่านจะใช้ประสบการณ์ต้องใช้กี่ปี ผมเองปีนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ กว่าจะได้ข้อมูลมาขนาดนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ อยู่ในทะเลเท่าไหร่ ได้ข้อมูลมาจากรุ่นพ่อ รุ่นปู่มา หารุ่นญาติญาติมาเท่าไหร่กว่าจะได้ ผมพยายามย่อโลก ให้เหลือพื้นที่ในใช้การใช้เวลาในการเข้าใจอุปกรณ์ให้น้อยที่สุด สำหรับผู้ที่รับของจากผมนะผมพยายามย่อโลกให้ได้มากที่สุด ผมจะรวบรวมประมวลข้อมูลที่ผมรู้จากคนอื่นสอนผมมาจากนายหัวสอนผมมาเพื่อจะมาย่อโลกให้ท่านเข้าใจอุปกรณ์ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนที่ผมทำอยู่ก็ตาม ส่วนบางบางสำนักอย่างเช่นตัวตัวของเรมรินเนี่ยผมขอเวลาสักครู่นะเพราะผมเอาไปลองในตัว Axiom ตัวนี้ที่ตัวที่จะทำตลาดมันจะเป็นตัว Element ผมมีบางอย่างที่ไม่ขอพูดออกก่อนเดี๋ยวผมขอไปลองให้ได้มากกว่านี้และจะนำมาเสนออีกทีนะครับเพราะว่าผมคนใช้เองมีเรือเองพยายามให้ได้ข้อมูลให้ได้ลึกที่สุดนะครับ นี่เป็นแค่สไตล์ผมนะครับผมทำงานแบบนี้เพื่อให้ท่านทราบว่าผมทำงานแนวนี้นะครับเรื่องการขายยอดตลาดมันเป็นหน้าที่ของบริษัทแต่ผมนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้ท่านได้รู้ว่าอะไรยังไงเพราะทุกยี่ห้อมีความสามารถมีความเก่งกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นซัมยังนะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> กามินนะครับ ผมมีใช้ทั้งหมดนะครับในเรือตัวนี้ผมมีกามินใช้ในเรือถึงสิบนิ้วสองจอนะครับ B&G ผมมีสองจอนะครับในเรือซัมยังผมมีสองจอในเรือ นะครับโฮสผมมีทั้งหมดโฮสผมมีเจ็ดนิ้วอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งจอในเรือนะครับ คือเหล่านี้ที่ผมต้องมีการลงทุนขนาดนี้เพื่อจะให้รู้ลึกให้รู้มากที่สุดนะครับ เพื่อเพื่อผู้ที่รับของจากผมสบายใจได้ครับผมผมว่าผมเต็มที่มากๆนะครับแต่ตรงไหนที่ผมรับปากไว้แล้ว แล้วผมไม่ทำตามนั่นคือผมลืมอย่างเช่นเมื่อเช้ามีพี่ท่านหนึ่งให้ทำข้อมูลไปผมยอมรับเลยผมลืม รบกวนทักซ้ำมาอีกครั้งนะครับเมื่อผมรับปากแล้วผมทำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่บางทีบอกเลยได้งานที่เยอะผมไม่มีเลขาส่วนตัว นะผมทำงานคนเดียวและให้ ลูกน้องสนิทของนายหัวช่วยงานเท่านั้น ซึ่งบางทีผมยอมรับเลยผมลืม ให้รบกวนพี่ๆทักผมซ้ำนะครับต้องขออภัยไว้ด้วย ข้อมูลทุกอย่างที่ผมทำนะครับเต็มที่แน่นอนนะครับเต็มที่แบบไหนนั้น ก็ผมก็ปัจจุบันนี้ก็มีพี่ๆกลุ่มๆที่รับไปแล้ว ก็บอกต่อเพื่อนๆมาอะไรยังไงบ้างนะครับขอบคุณมากๆซึ่งต้องทำความเข้าใจครับเรามีหมายเยอะก็จริง เราต้องมีการจดสถิติเลยครับว่าเดือนนี้ ในปีนี้กองนี้โซนนี้อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นเบอร์ มันอาจจะดูโหกว้างมากในโซนนี้นะ อ่าในปลากินระหว่างมกราถึงธันวาเดือนไหนดีที่สุดมันจะมีสถิติเก็บไว้แต่ผมพยายามย่อโลกนะเพื่อจะอธิบายว่าในกองหนึ่งกองมันจะมีทั้งปลากินน้ำขึ้นน้ำลงกินตะวันออกของกองตะวันตกของกองนะครับเราให้รู้ว่า บ้านของปลาอยู่ไหนที่เหลือเราต้องใช้ sounder เก่งๆในการแยกเชื้อว่ามันจะอยู่ตะวันออกของกองตะวันตกของกองทิศเหนือของกองทิศใต้ของของกองนะครับส่วนผู้ที่รับของจากผมละเอียดวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ